สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel Anime Fantasy Game นะครับ วันนี้อยู่กันต่อกับเกม Sword Master Story นะครับผม วันนี้จะพาไปหาเหรียญบุกตะลุยนะครับ แล้วก็เหรียญกิลรวมถึงเหรียญฮิสเตเรียนะครับว่าหามาจากไหนนะครับผม ซึ่งเหรียญพวกนี้นะครับ สามารถใช้ซื้อของในร้านค้าพิเศษได้นะครับ อันแรกก็คือร้านบุกตะลุยนะครับ ร้านบุกตะลุยนะครับ จะใช้เหรียญบุกตะลุยในการซื้อนะครับอ่าการที่เราจะลงไปหาเหรียญบุกตะลุยได้จะต้องเล่นในด่านเนื้อเรื่องจนถึงด่านที่หนึ่งร้อยขึ้นไปก่อนนะครับผม ของดีๆในร้านนี้นะครับ ก็ได้แก่ชิ้นส่วนของเคนนะครับ ก็จะเป็นตัวละครหลักของเรานะ สามารถอัพให้เป็นดาวแดงได้นะครับ แล้วก็พวกม้วนเสริมกำลังนะครับอ่ารวมถึงมีอาวุธและชุดเกราะห้าดาวนะครับ เป็นเซตเกราะมังกรขาวนะครับ มาครบเซตเลย มีทั้งเกราะบูทหมวกเกราะนะครับ ถุงมือแหวนแล้วก็ดาบด้วยนะครับ ใบมีดมังกรขาวนะ โอเค ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็คือร้านคากิวนะครับ อันนี้จะมี buff โจมตีรายวันแล้วก็ buff รายวันขายอยู่นะครับ รวมถึงม้วนกระดาษขัดเกลาต่างๆนะ อันนี้ก็จะได้จากการเล่นกิจกรรมของกิวนะครับ ส่วนอีกอันหนึงก็จะเป็นกิจกรรมของกิวเหมือนกันนะครับ จะอยู่ในส่วนของร้านอาณาเขตนะครับ โดยใช้เหรียญ เหรียญตัวนี้ชื่อว่าเหรียญฮิสเตเรียนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพวกม้วนกระดาษเสริมพลัง แล้วก็มี stamina ขายด้วยนะ มี reset จำนวนความรู้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูทีละโหมดเลยละกันว่าหามาจากไหนนะครับ อันแรกนะครับก็คือร้านค้าบุกตะลุยนะครับ ก็คือเราต้องลงด่านบุกตะลุยตรงนี้นะ ที่เป็นรูปมังกรนะครับ ด่านบุกตะลุยเนี่ยบอสจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ วันละวันหนึ่งก็จะเปลี่ยนตัวไปทีหนึ่งนะครับอ่าของที่เราจะได้รับจากด่านบุกตะลุยเนี่ย นอกจากเหรียญบุกตะลุยแล้วก็จะมีพวกชิ้นส่วนตัวละครห้าดาวนะครับ แล้วก็มีกล่องบุกตะลุยระดับ S ด้วยนะครับ โอเค แล้วพอเราเล่นเสร็จเนี่ยเราสามารถนะกดรับรางวัลตรงกันจัดอันดับนะครับ ทั้งจัดอันดับกิลด์แล้วก็จัดอันดับส่วนตัวนะครับ โอเค อันนี้คือบอสของวันที่สองนะครับ เป็นอีแลมราชาดวงวิญญาณแห่งน้ำนะครับ ตัวนี้จะมีภูมิต้านทานธาตุน้ำนะครับ ก็คือตัวธาตุน้ำเนี่ยจะตีไม่ค่อยเข้านะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจัดทีมไว้แบบหลายๆธาตุอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวสร้างทีมผู้เข้าปล้นกันเลย ทีมของเรามีตัวธาตุน้ำเป็นแทงวิเวียนตัวเดียวนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่า damage หลักของเราก็คือตัวหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวคาริเซียมังกรแดงนะครับ ตัวคาริเซียเนี่ยอ่าผมสุ่มได้จากตั๋วห้าดาวฟรีนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้ก็ใช้การเติมเงินหนึ่งครั้งก็จะได้รับเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ห้าดาวคาริเซีย โอเค เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ ทีมใส่ฮิวไปตัวหนึ่งนะครับ โอเค ลุยเลยฟืบ ต้องลองดูก่อนนะว่าบอสมันตีแบบทะลุตัวแทงมาได้หรือเปล่านะครับ โอ้มันจะทะลุด้วยแหละ เราจะทะลุมานิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร สู้ไหวอยู่สู้ไหวอยู่ โอ้ทำ damage ไปถึงแปดแสนแล้ว กดเปิดดู damage ได้นะ โอ้คาริเซียวันนี้เด่นมาเลยแปดแสนไปก่อนเพื่อน damage ถึงล้านห้า อย่างบอสตัวเมื่อวานนะครับอันนี้เป็นบอสเวิร์นนะเนาะตัวเมื่อวานเป็นตัวที่มีภูมิต้านทานไฟนะครับเป็นมังกรดำคาริเซียผมเลยตีไม่เข้าเลย damage ขาดไปครึ่งนึงอะ โดนอุกกาบาตอีกห้าแสน โอ้วันนี้โอเคอยู่ โอ้แต่ว่าตัวสี่ดาวเราตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับตัวเวท ทำ damage ได้ถึงสามล้านแปด ยังพอสู้ไหวอยู่เออตัวฮิวตายไปแล้ว โอเคทำ damage ได้ เท่าไหร่เนี่ยสี่ล้านกว่านะครับอ่าได้รับชิ้นส่วน ของไกอานะครับเทพธิดาแห่งธรณี มาสี่ชิ้นเนาะ แล้วก็ มีกล่องบุกตะลุยระดับ S นะครับกล่องบุกตะลุยระดับ A แล้วก็กล่องบุกตะลุยรวมถึงสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศนะครับก็เป็นเหรียญบุกตะลุยนั่นเองนะ หนึ่งร้อยสี่เหรียญนะครับได้ทองอีก สองแสน กว่า เราสามารถลงได้หลายรอบนะครับอ่าน่าจะทั้งหมดห้ารอบนะไอ้สี่รอบสิเนาะเออเหลืออีกสามรอบนะครับวันหนึ่งลงได้ทั้งหมดสี่รอบนะครับ ไปทีมชุดเดิม อีกสักที damage จะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงก็ไม่รู้นะ เพราะบางครั้งมันก็ตีมิดเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ทำ damage ได้ดีสูงสุดถึง สี่ล้านห้าแสนห้าพัน นะครับอ่าดูทางซ้ายนี้ได้นะ ยอดรวม ดูสิว่ารอบนี้โอ้รอบนี้คาริเซียยิงไม่ค่อยโดนนะ damage ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ยังยื้อได้อยู่ยังยื้อได้อยู่ ถ้าตัวฮิวยังไม่ตายก็ยังพอยื้อได้อยู่นะเนี่ย ต้องรอเล่นถึงประมาณน่าจะวันที่เจ็ดนะครับ จะได้รับอาทีนาซึ่งเป็นตัวฮิวห้าดาวเนาะ ปึ๊บ บอสบุกตะลุยกำลังจะเป็นบ้าแล้ว อ่ารอบนี้ทำ damage ได้เกินสี่ล้านห้านะครับ คะแนนสูงสุด ขึ้นมาใหม่แล้ว ได้มาสี่ล้านแปดแสนนะครับ โอ้ ได้รับชิ้นส่วนของลีน่า ลีน่านี่เป็นตัวสามดาวนี่นะ โอเค แล้วก็ได้รับกล่องบุกตะลุย กล่องบุกตะลุย A นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์แห่งเกียรติยศรอบนี้ไม่ได้กล่องบุกตะลุย S เนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของระบบเหรียญกิลนะครับ ที่เอามาใช้ในร้านค้ากิลนะ การได้รับเหรียญกิลนะครับ ก็มาจากการบริจาคกิลนะครับ นี่ วันหนึ่งจะบริจาคได้ห้าครั้งนะครับ บริจาคครั้งละหนึ่งแสนทองนะครับ จะได้รับหนึ่งร้อยเหรียญกิลนะครับ เหรียญ G นะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมบริจาคครบไปแล้ว ในอีกส่วนหนึ่งนะครับ เหรียญ G จะได้จากการลงถ้ำกิลฤดูกาลที่หนึ่งนะครับ อ่ะ โดยที่การที่เราจะลงถ้ำกิลฤดูกาลที่หนึ่งได้ เราจะต้องมีระดับการมีส่วนร่วมของกิลนะครับ เกินสิบห้าขึ้นไปนะครับ ก็ลงทะเบียนรอบนึงก็ได้สิบแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือไปลงไอ อาณาเขตก็จะได้อีกนะครับ โอเค ของผมตอนนี้มียี่สิบเอ็ดนะ ก็ลงได้นะครับ จะได้รับเหรียญกิลตามระดับความยากของด่านนะ มีตั้งแต่ ระดับหนึ่งถึงระดับหกนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะ โอเค ระดับหกสูงสุดเนี่ย จะได้เหรียญกิลรอบละหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ แต่ว่า <laughs> ด้วยความที่มันน่าจะยากจริงนะครับ เออ เราก็เลย ลงแค่ระดับสองพอง่ายนะครับ แต่ละหกสิบ เออ เพราะว่าอันเนี้ย วันหนึ่งน่าจะลงได้จำกัดนะครับ แล้วก็ถ้าจะลงเกินเนี่ยจะต้องใช้ทับทิมนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นลงเหมือนลุยด่านทั่วไปเนาะ โอ้จริงๆผมว่าค่อนข้างง่ายง่ายไปด้วยล่ะ สำหรับระดับสองนะ โอเค เดี๋ยวลงได้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลงอีกทีหนึ่งคราวนี้จะเปลี่ยนไประดับสามบ้าง ปึ๊บ เนื้อหา เป็นระดับสามนะครับ ระดับสามบอสดูค่อนข้างถึกขึ้นเยอะเลยนะ ตีไปหนึ่งชุดคอมโบใหญ่ลดไปหนึ่งในสี่เองมั้ง โอ้แถมแทงเราเลือดลดมาพวบๆเลย ครึ่งหลอดแล้วจะเอาลงทันไหมเนี่ย โอ้แทงเราตายไปแล้ว อ่าก็เหมาะกับระดับยากจริงด้วยนะ เผลอๆจะไม่ผ่านเอา โอ้ไม่ผ่านแน่เลยครับ ตีมิดมิดมิดตลอดเลย อ่ะก็ไม่ผ่านนะตรงนี้ยากเกินไปนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เหลืออีกหนึ่งรอบเนาะ วันหนึ่งน่าจะลงได้สี่รอบ สี่รอบเหมือนกันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อไปนะครับ เป็นการหาเหรียญอิสเตรียนะครับ เหรียญอิสเตรียเนี่ยจะได้จากการตีพวกด่านพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราปลดหมดเป็นสีน้ำเงินหมดเนี่ย เราจะได้สู้กับมังกรโบราณนะ ยึดครองอาณาเขตนะครับผม โอเค นี่รางวัลก็คือเหรียญอิสเตรีย จะลงได้สัปดาห์หนึ่งสิบครั้งนะครับ อันนี้ผมลงไปหกครั้งแล้ว ตอนนี้เหลืออีกสี่ ตอนนี้มีเหรียญอิสเตรียอยู่ สองร้อยแปดสิบแปด นะครับ ไป เริ่มต้นผจญภัยเลย อืม ด่านนี้ค่อนข้างยากนะเนี่ย อ่ะ แต่ด่านยึดครองอาณาเขตนะครับ มันก็จะค่อนข้างยากกว่าทีมเราอยู่แล้วนะ มา มา มันจะเหมือนบังคับให้เราลงไปหลายๆรอบนะครับ ช่วยๆกันหลายๆคนนะ โอเค ได้รับเหรียญอิสเรียรอบละประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ โอเค ปึ๊บ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถทำการเก็บภาษีได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ กดเก็บภาษีเลย นะครับ ในโหมดกิล แล้วก็ ยังมีในส่วนของการบริหารนะครับ มันจะมี quest สุ่มมาให้เราเล่นนะครับ บางทีก็มาขอรับบริจาคเงินจากเรานะครับ บางทีก็ใช้งานเราไปทำนู่นทำนี่นะครับ อ่ะเรากดเข้าไปดู ในสถานะเช่นนี้ข้าจะถูกฆ่าโดยสัตว์ประหลาดแบบไม่รู้ตัว <laughs> ให้ตอบว่าสบายหรือดัน <laughs> สบายแล้วกัน อ่ะเราได้รับของเป็นค่าความนิยมบวกสองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการบริหารแบบสุ่มนะครับ ทีนี้เราต้องรอ ไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บ โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับการหาเหรียญอิสเรียนะครับ แล้วก็เหรียญกิวนะ รวมถึงเหรียญบุกตะลุยนะครับ ก็แนะนำไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผม ของค่อนข้างใช้ได้นะ โดยเฉพาะด่านบุกตะลุยนะครับ ต้องมาลงอยู่เรื่อยๆเลยนะจำเป็นมากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามต่อนะครับ กับเกม Sword Master Story นะครับ แล้วก็เกมอนิเมะเกมแฟนตาซีอื่นๆใน Channel นะครับ แล้วก็รีวิวเกมมือถือต่างๆนะ รวมถึงเกมใน พี ซี ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของพวกเราไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ